ของอายที่เมา
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระประแดงในค่ำคืนของวันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 นี้ณ ลานกิจกรรมเพชรหึง7ขอเชิญชมสุดยอดคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตฮิตไม่เลิกมันคูณ 2 สนุกไปกับอาจารย์ไข่มาลีวันหน้า
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือ
มาพร้อมกับน้าหมูพงเทพกระดนชำนาญ
ฝนลัง ดังว่าน้ำตาเราร่วง เฝ้ารักเฝ้าห่วงห่วงแผ่นดินถิ่นเกิดกา
เจอกันแน่นอนตัวจริงเสียงจริงอาจารย์ไข่มาลีฮอนน่าและน้าหมูพงเทพกระดนชำนาญบัตรราคา300 บาทรายได้ในการจัดงานมอบให้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระประแดงอย่าลืมค่ำคืนของวันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 นี้ณ ลานกิจกรรมเพชรหึง7พบกับสุดยอดคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตอาจารย์ไข่มาลีฮอนน่าและน้าหมูพงเทพกระดนชำนาญสนับสนุนโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระประแดง
อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง คอยล่องลำนาวา ให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรง